ทุกคนคู่นี้ โอ้โห ปลาระเฮลเลยทุกคน
Sorry ass D J.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดเซียนปลากัด สำหรับคลิปนี้นะ เอฟ ซี หลังจากที่บังเอียดไปช้อนปลากัดป่ายักษ์มาแล้วก็ได้มาหลายตัว แต่ได้ไม่เยอะแต่ก็ได้มาหลายตัว และก็เป็นปลาวอดทั้งนั้นเลยทุกคนตัวใหญ่บอกเลยว่าสวยมากฉะนั้นวันนี้ถึงเวลาแล้วที่บังเอียดจะต้องมารีวิวให้น้องๆเพราะในคลิปน้องๆอาจจะดูไม่ชัดว่ามันจะสวยงามสักแค่ไหนวันนี้เรามารับชมความสวยงามของปลากัดป่ายักษ์ใต้จังหวัดกระบี่ที่บังเอียดไปช้อนมาจากป่าแหล่งธรรมชาติในป่ารกลึกดึกดำบรรพ์วันนี้มาพร้อมกันแล้วกดไลค์และตามมารับชมกันเลยทุกคนมา เอาทุกคนก่อนที่จะไปรับชมบังเอียดขอตอบคอมเมนต์นี้ก่อนน้องเขาคอมเมนต์มาว่าบังเอียดไปช้อนปลาทุกวันปลาเต็มบ้านหมดแล้ว บังเอียดไปช้อนไม่ใช่ช้อนที่เดียวนะช้อนหลายที่นะวันหนึ่งทุกคนดูปลายังอยู่เหลือแค่นี้ ทำไมเหลือแค่นี้ เพราะบังเอียดขายหมดน้องๆเออฉะนั้นไม่ต้องหวยใจว่าปลาจะเต็มบ้านเพราะบังเอียดช้อนมาขายไปช้อนมาขายไปเพราะบังเอียดเลยมันสวย นี่เลยทุกคนชุดปลากัดใต้ยักษ์และก็ปลากัดป่าน้ำดำ ยังอีกคลิปหนึ่งที่บังเอียดยังไม่ได้ลงนะครับปลากัดป่าน้ำดำ เดี๋ยววันนี้เรามาดูรีวิวอันนี้กันก่อนปลากัดป่ายักษ์แต่ว่ารีวิวพร้อมกับปลากัดป่าน้ำดำชุดใหม่กันเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสวยงามสักแค่ไหนทุกคนมา นี่เลยทุกคน มาดูความสวยงามของมันกันเลย โอ้โห บอกเลยว่าสวยมากทุกคนดู ดูสีสันของมัน โอ้โห ทุกคน สวยมาก ไม่อยากจะพูดถึงอือหือตัวนี้สมบูรณ์แบบเลยทุกคน สวยสวยจริงๆมาดูตัวใหญ่นี่ทุกคนใหญ่เต็มขวดเลยนะ แต่ว่าเครื่องมันจะแหว่งเพราะว่า น้ำมันน้อยนะครับทุกคนแล้วมันก็อยู่ในซอกหินด้วยนะครับแต่บอกเลยว่าอือหือทุกคน เดี๋ยวมันจะจัดเป็นคู่คู่ดีกว่าทุกคนแป๊บนึง ดูทุกคน ดูกันเอาเอง ว่ากันป่าใต้ยักษ์จะสวยแค่ไหนทุกคนดู ดูกันให้เต็มตาทุกคนอือหือ นี่นะครับเป็นปลากัดป่า เป็นปลากัดป่าของแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ดูครับตอนนี้มันไม่ขึ้นสีมันจะขาวซีดเดี๋ยวมาดูกันตอนนี้มันขึ้นสีนะตัวนี้นี่นี่นี่ นี่ทุกคนนี่ครับจากตอนนี้ไม่ขึ้นสีแล้วมันจะขึ้นสีทุกคนดู โอ้โหแต่ละตัวบอกเลยว่าใหญ่ โอ้โหทุกคนดูตัวนี้ ดูตัวนี้ทุกคน มันน่าจะได้เชื้อปลาอะไรมานะบังเอียดก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนแต่ดูดูทุกคนดู โอ้โหใหญ่แล้วก็สวย อือหือทุกคน บอกเลยว่าสุดยอดทุกคน บังเอียดไม่อยากจะพูดเลยมันงามมากมากเลยทุกคนดูอือหือ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับว่ามันผสมกับปลาอะไรบ้างบังเอียดก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าแน่นอนมันต้องผสมนั่นแหละเพราะว่า มันปลาดั้งเดิมจริงๆอ่ะมันหายากแล้วทุกคนดูแต่ว่าความสวยงามนี่ไม่อยากจะพูดเลยทุกคนดูความแตกต่างขนาด กับปลากัดตะกั่วป่านะทุกคนดูปลากัดตะกั่วป่านี่เล็กมาก แล้วมาดูของบังเอียดนี่ทุกคน เดี๋ยวบังเอียดจะให้ดูคู่นี้แบบสวยๆเต็มๆฉดๆแบบอิ่มอกอิ่มใจเลยทุกคน ทุกคนคู่นี้ โอ้โห ปลาระเฮลเลยทุกคน สุดยอดมากๆความสวยนี่แบบ อืมไม่อยากจะขายเลยอะครับน้องๆกว่าจะได้มันรักตัวนี่คือแบบ ร้องไห้เลยอะครับแต่ว่ามันเป็นปลาวอดทั้งนั้นเลยนะที่บังเอียดไปช้อนมา บอกเลยว่าสวยจัดน่าจะมีเชื้อแน่นอนทุกคน ไม่รู้เชื้ออะไรแหละไม่รู้เชื้อหม้อหรือว่าเชื้อมหาชัยหรือว่าเชื้อ อีสานนะแต่ว่าบังเอียดดูจากทรงแล้วแต่ว่ามันสวยมาก สวยจริงๆบังเอียดไม่อยากจะ ไม่มีคำบรรยายนะครับสุดจัดจริงๆเลยนะครับสวยแบบ ดูทุกคนสวยมากๆเลยนะทุกคน แล้วก็ดูขนาดตัวของมันนะทุกคนเต็มขวดบอกเลยทุกคน อือหืออย่าง อย่างสุดอะทุกคนดูอย่างสุดอะสุดจริงๆอะทุกคน แล้วกริดนี่บอกไม่ต้องพูดถึงอือหือแล้วดูไม้เท้า ดูไม้เท้านะทุกคน ดูไม้เท้าดูคีบดูกระโดงดูทุกอย่าง ดูความสวยงามและความสมบูรณ์ของมัน อือหือปลาวอดนี่คือถ้าเราจับแบบจับแบบ ทุกคนปลาวอดนะ จับอย่างนิ่มนวลนะด้วยมือนะมันจะแบบสมบูรณ์ออกมาทุกคนดู อือหือสวยที่สุดที่บังเอียดเคยช้อนมาจริงๆดูทุกคน ดู ตัวนี้ยังไม่สู้เลยนะแต่ว่ามันกำลังจะขึ้นแล้วทุกคนดู ดูดูแต่ว่าตัวนี้สวยมากบังเอียดชอบมากทุกคนดู สี่ตัวที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่บังเอียดช้อนได้มา ความสวยงามของมันดูทุกคน บอกเลยว่าสวยแบบ อันนี้คือสวยจริงบังเอียดไม่ได้อวยปลาบังเอียดเองนะ คือสวยน้องๆก็รู้กันนะว่ามันสวยแค่ไหนแล้วก็คอมเมนต์มาดูนะว่ามันสวยมากไหม ใครชอบก็คอมเมนต์มาแต่ว่าบังเอียดนี่คือแบบไม่ต้องพูดคือบังเอียดรักเลยครับรักจริงๆสวยมาก อือหือบอกเลยว่า ใครช้าไม่ทันแน่นอน พ่อหมดนะครับ ชุดนี้บังเอียดจะขาย ที่ราคาที่จริงบังเอียดขายสองร้อยสามร้อย หนักใจทุกคนเลย แต่ว่ารอบนี้พี่เขาเหมาแล้วก็สั่งมาแล้ว รอบหน้ามันจะขายแพงนะทุกคนขายถูกไม่ได้ขายถูกก็ซื้อหมด ขายแพงนี่จะได้ไม่มีคนซื้อสวย <laughs> ดูทุกคน ขายลงได้ไงทุกคนมันไม่ใช่หาง่ายๆทุกคนดู เป็นปลากัดป่ายักษ์แหล่งเดียวที่บังเอียดไปเจอมาแล้วก็สวยแบบนี้แล้วก็ตัวใหญ่ ตัวใหญ่แล้วแบบเครื่องครบแล้วก็ คือตัวใหญ่แล้วก็ความสมบูรณ์มันครบแบบนี้หายากนะทุกคนส่วนมากถ้าเป็นผสมหม้อมันก็จะออกแบบตันๆตุ้นๆนะครับใหญ่แต่ว่าอันนี้ดู ทรงเครื่องทุกอย่างคือแบบ ดูทุกคนดู ดูมันมันได้อะได้มันคือมันสวยอะทุกคนดู อันนี้ไม่ได้อวยนะทุกคนดู คือมันสมบูรณ์นะครับแบบเกรดทุกอย่างคือแบบ ไม่รู้จะพูดไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดนะทุกคนแบบ สุดยอดแล้วอ่ะบังเงียดบอกตรงๆเดี๋ยวบังเงียดจะเปรียบเทียบกับปลา อื่นให้ดูนะ คือขนาดและก็ความแตกต่างเนี่ยบังเงียดจะให้ดู นี่ทุกคนบังเงียดจะเทียบกับตะกั่วป่าให้ดูนะ นี่ คนละเบอร์กันเลยนะครับตะกั่วป่า นี่คือตะกั่วป่าตัวใหญ่ที่สุดแล้วนะ ก็ยังคนละเบอร์นะทุกคน ความโตมันไม่ได้กันเลยนะ คือขนาดคนละเรื่องเลยนะทุกคนดู <laughs> ครึ่งเบอร์เลยนะทุกคนครึ่งเบอร์เลยนะ นี่ตะกั่วป่านะทุกคนสวยนะมันเป็นแก้มแดงนะของจังหวัดพังงา สวยทุกคนดู นี่นี่ ใครสนใจก็ทักแชทมาได้นะครับ ไม่มีคนตัวนี้ยังไม่ขึ้นเลยนะ โอเคแต่ว่าชุดนี้ของแท้ดูทุกคน ดู ดูครีบหางวงหางทุกอย่างสมบูรณ์แบบหมดเลย ไม่อยากจะพูดนะครับ ไม่อยากจะแรง สุดยอดของปลากัดป่า แก้มเขียวใต้สวยสุด อือหือ อือหือบัดหิวเลยทุกคน ดู นิ่งกึบ รักมากเลยนะครับ มันจะเก็บไว้นะครับตัวนี้ขายแพงนะครับสามร้อยแปดสิบรวมส่งนะครับตัวนี้ ตัวขวามือเนี่ยเพราะว่ามันสวยมีหางลายจุดด้วยวงพระจันทร์นะครับตัวนี้เกรดดี สวยมาก โอเคแล้วก็สามตัวนี้ ไปแล้วนะทุกคนไปแล้ว มีคนเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันจะจัดส่งให้เลยให้พี่เขาตกใจไปเลยนะครับว่าความสวยมันแค่ไหนแต่ว่ารอบหน้ามันจะไม่ขายราคานี้แล้วมันจะขายแพงกว่านี้เพราะว่าถ้าราคานี้แป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมด คือบางเหตุไม่ใช่งกไม่ใช่เลยนะครับทุกคนบางเหตุก็จริงๆบางเหตุก็ไม่อยากขายนะครับแต่อันนี้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆเขาขอแบ่งปันบางเหตุก็แบ่งปันไปนะครับ ส่วนปลาแจกก็ส่วนแจกนะครับส่วนขายก็ขายนะครับ คือบางเหตุไม่ได้ใจดำกับ เอฟ ซี นะครับและ เอฟ ซี ต้องเข้าใจบางเหตุด้วยนะครับว่า กว่าจะได้มาสักตัวตัวสวยๆครับมันไม่ใช่ง่ายแล้วก็หางโพใครสนใจก็ สามร้อยแปดสิบนะครับสามร้อยแปดสิบใครไม่ใครว่าแพงก็ไม่ต้องซื้อเพราะว่าบางเหตุก็ไม่อยากขายอยู่แล้วนะครับ ใครที่อยากจะได้นะครับก็ซื้อนะครับใครที่ไม่อยากได้ก็ไม่ต้องซื้อเพราะบางเหตุเรามักสวยนี่ทุกคนดู ดูความสวยของมันอือหือ เห็นแล้วรู้เรื่องอะทุกคนอือหือเป้งเป้งเลยทุกคน โอ้โห ไม่ไม่อยากจะพูดอ่ะดูทุกคน อ้าย อิ่มอกอิ่มใจทุกคน ชุดนี้คือเป็นชุดปลากัดยักษ์ ปลากัดยักษ์ที่เห็นได้มาในคลิปนะทุกคน แล้วก็กับปลากัดตัวนี้น่าจะเป็นปลากัดป่าน้ำดำนะ มันจะเล็กกว่าพวกปลากัดยักษ์พวกปลากัดยักษ์เนี่ยสามตัวนี้พวกปลากัดยักษ์นะครับ แต่ว่าหมดแล้วนะปลากัดยักษ์นะยังเหลือ สามตัว ยังเหลือน่าจะสองตัวนะครับเพราะว่าเป็นปลากัดป่าน้ำดำหนึ่งตัว เพราะว่าปลากัดยักษ์อ๋อเนี่ยเนี่ยทุกคนนี่ปลากัดป่าน้ำดำนะครับที่เน็ตได้มา ในคลิปนะครับ อ่าเดี๋ยวไปตามดูกันได้นะในคลิปบอกเลยปลากัดป่าน้ำดำก็สวยมาก สวยมาก ดูทุกคน เดี๋ยวพามาดูปลากัดป่า ปลากัด แก้มแดง ตะกัวป่า ก็สวยเหมือนกันนะครับใครสนใจก็ทักติดต่อมาได้ สวย เนี่ยก็มาดูชุดนี้กันนะครับทุกคน ชุดนี้บอกเลยแนะนำเหมือนกันนะครับ ทั้งใหญ่และก็สวยเหมือนกันนะครับสวยคนละแบบกับชุดนู้นนะครับดู นี่คือหมักหมักให้ลืมบ่อเลยนะทุกคน มันจะได้แบบสุดยอดนะครับทุกคนดูความตึงความสวย ของมันนะครับนี่ทุกคนดู ดูปลากัดของเงียแต่ละตัวนี้คือแบบไม่ธรรมดานะครับน้องๆ เดี๋ยวเริ่มบอกเลยว่าสวยจัดครับทุกคน นี่เราต้องหมักให้เข้มๆแบบนี้ทุกคน นี่มันจะได้ แบบ ลืมบ่อนะครับแล้วก็แบบ สวย รู้เรื่องนะครับทุกคน ประมาณนี้ สวยมาก สองตัวนี้แนะนำเหมือนกัน ใหญ่เหมือนกันนะทุกคนดู สวยมากๆเลยครับทุกคน โอเคหลังจากที่ดูรีวิวปลากัดป่ายักษ์ของบังเอียดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนรู้สึกเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับความสวยงามของปลากัดป่าใต้จังหวัดกระบี่บ้านบังเอียดเองครับน้องๆแต่ว่ามันไม่ใช่อยู่ที่บ้านใกล้ๆนะครับเวลาบังเอียดไปจับปลาแต่ละคลิปบังเอียดต้องเดินทางนะครับลงทุนใส่น้ำมันรถน้ำมันอะไรนะครับ เพราะว่าบังเอียดทำเป็นอาชีพนะครับ ขายปลากัดนะครับไปจับ ร้อยกิโลบ้างสองร้อยกิโลบ้างบางครั้งก็สี่ร้อยบ้างไปไกลนะครับตรงไหนที่มีว่าปลากัดเด็ดๆทักแชทมาบังเอียดเลยนะครับทุกคนบังเอียดจะไปถ่ายคลิปแล้วไปจับ นะครับแล้วเอามาโชว์ความสวยงามให้น้องๆดูนะครับฉะนั้นคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับชอบไปกดไลค์ใจกดแชร์อย่าลืม subscribe เลยผมบังเอียดเสียนแปลกกันได้ไหมนี่พี่น้องวันนี้ไปกัน สวัสดีครับ